สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเน็ตฟรีนะครับ ก็จะมาแจกไฟล์ HTTP Injector ด้วย เป็นไฟล์ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปของผมในช่อง Double T ใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งข้างๆผมติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครนะครับ โอเคครับซิมที่ผมจะมาสอนเล่นนะครับ จะต้องเป็นซิมด้วยนะครับ แล้วก็จะต้องมีโปรโมชั่นในซิมด้วย ก็เป็นของซิม Dtac โปรโกเพลินนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอินเทอร์เน็ตให้คนดูได้ดูก่อนเนาะเนี่ยครับซิม Dtac โปรโกเพลินนะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีอินเทอร์เน็ตสมัครโปรโกเพลินเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการสมัครโปรโกเพลินนะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ให้ผู้ชมกดเข้าไปดูได้ มันก็จะมีช่องทางการติดตามแล้วก็ติดต่อนี่ครับ รหัสสมัครโปรโกเพลินก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ30 บาทต่อ 365 วัน หรือว่า 1 ปีนั่นเองนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 103 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยมโทรออก และก็จะมีแอปแตกไฟล์ด้วยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมโหลดไฟล์จากช่องผมไปก็จะต้องแตกไฟล์ด้วยนะครับ เนี่ยครับลิงก์ไฟล์ก็จะอยู่ล่างสุดเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมคลิกดาวน์โหลดเลย ก็จะเป็นการดาวน์โหลดผ่านไดรฟ์นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะดาวน์โหลดผ่าน Google ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปแตกไฟล์กันเลยเนาะ ท่านผู้ชมก็จะต้องมีแอปนี้ด้วยนะผม ZAR Silver นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย ของท่านผู้ชมก็ถ้าดาวน์โหลดมาแล้วของท่านผู้ชมก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนของผมจะอยู่ที่ไฟล์ HTTP Injector นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้เอง ไฟล์ HTTP part 2นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมคลิกไป แล้วก็คลิกตรงรูปตัวนี้นะครับ คลิกไป แล้วก็มันจะให้ใส่รหัสนะครับ รหัสก็จะเป็น 02 นั่นเองนะครับ เนี่ย ก็กดโอเคไปเลย แล้วเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เป็นไฟล์นามสกุล EHI นะผม โอเค แล้วก็ให้ท่านผู้ชมคลิกไปที่แอป HTTP Injector เลยนะครับ คลิกตรงด้านบนตรงนี้เพื่อนำไฟล์เข้านะครับ ปุ๊บ แล้วก็มันก็จะบอกว่านำเข้าการกำหนดค่าก็คลิกไป ของผมก็จะอยู่ที่ HTTP Injector ของคนดูก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ของผมก็จะคลิกเข้าไปที่ HTTP Injector แล้วก็นี่ครับ มันเป็นไฟล์ที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้ เราก็คลิกเข้าไปเลย ในไฟล์นะครับก็จะมีรายละเอียดช่องทางการติดตาม และก็ช่องทางการติดต่อ และก็จะมีวันหมดอายุไฟล์ด้วยนะผมล่างสุดเลย เมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ มีโปรโมชั่นแล้วก็คลิกเริ่มการเชื่อมต่อเลยนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตก็จะเร็วตามพื้นที่นะครับ โอเคครับผมมันก็ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า YouTube ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวขอ refresh ใหม่ก่อน เข้า YouTube สัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมเป็นตัว S นะผมมันก็เลย ไม่ เร็ว มันก็เลยช้านะครับมันต้องเป็น 4G นะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตก็จะเร็วตามพื้นที่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ก่อนแล้วกันแก้วิธีการแก้นะ ก็หยุดการเชื่อมต่อแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันต้องเป็นตัว อะไรวะ 4G นะเป็น 4G <laughs> คิดไม่ออก รอสัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นนะครับ เน็ตเป็นอะไรวะ เน็ตเป็นตัว S บวกนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะเนี่ย เนี่ยครับมาแล้วเห็นไหม มันจะใช้ได้จริงนะครับแต่ว่ามันจะช้าเพราะว่ามันเป็นตัว S บวก มันต้องเป็น 4G นะผมถึงจะเร็วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งข้างๆผมติดตามให้ช่อง Double T ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย